ครับอันนี้เป็นงูเขียวหางไหม้นะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับ ผม นี่ถ้าโดนกัดก็เรียบร้อยเลยนะครับ ผม
เขาให้เรียนอย่างที่ท่านเรียนเนี่ยภาษาอังกฤษ
นะครับ งูเขียวหางไหม้นะครับ
หมายว่าหนึ่งคอร์ส
อันตรายนะครับผม
นี่มาถ่ายด้านหัวมันถ่ายด้านหัวให้
กฎหมายมหา
พญานาคพญานาคสีเขียวนะครับ ผมเนี่ย นะครับ พญานาคสีเขียวนะครับ หางไหม้อีกต่างหากนะครับ ผม นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สิบหกพอดีนะครับ ผม ดูดีๆนะครับ จะมีโชคนะครับ ผมวันนี้นะครับ ดูไว้เองนะครับ ผมนะครับดูดีๆจะมีโชคครับ
วิธีพิจารณาความแพ่ง
นะครับ งูเขียวหางไหม้ครับ วันนี้ น่าจะให้โชคให้ลาภนะครับ ผม
เรียนหมด
วันนี้นะครับ ผม นะครับ ดูดีๆนะครับ
กฎหมายต่างประเทศ
อาจจะมีโชคนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่วัดเขาสลา ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม ดูดีๆนะครับ พี่น้องครับ วันนี้วันที่สิบหกนะครับ มิถุนายนนะครับ อาจจะมีโชคนะครับ ผม
คือหมาย
ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ
คือแต่ละชุดวิชามันครบนะมสธ.